สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยสิบเก้ากันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะผ้าบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้มัน เอออันนี้มันมีเจ็ดเออเออเจ็ดนะ สี่สี่นะคะเป็นผ้ารอดละโวนะหลว หลวงพ่อเดิมปลูกเสกนะคะสองสี่แปดสองมันมีสี่สี่นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวหนูให้ดูขึ้นทีละสีเนาะ แป๊บนะ นี่นะคะ อันนี้หนูเอาองค์ละสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทนะถ้าใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวๆนะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะพระรอดละโวหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูให้ครบสี่สีเนาะ นี่นะคะ องค์ละองค์ละสองร้อยบาทนะถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะเนี่ยทั้งหมดนี้หนูได้มา มีสี่สิบเจ็ดองค์นะคะคุณลูกค้าสี่สิบเจ็ดองค์นะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะชอบก็โทรมาปิดเอาสีอะไรก็บอกหนูได้นะคะมีทั้งหมดสี่สิบเจ็ดองค์นะคะเดี๋ยวหนูอันจะมาเรียงไว้อย่างเก่าก่อนนะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญเอิบรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนี่นะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญพระศรีอานนะคะหลวงปู่ภูวัดอินนะ พระศรีอานนะคะนี่นะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะนี่นะห่วงเชื่อมนะคะสองสี่ห้า สองสี่ห้าเก้านะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสามร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ถ้าใดรู้นะ โทรมาปิดกับหนูได้นะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญพระอุปชาวัดบ้านทวนนะคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระรอดนะคะพระรอดลำพูนนะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ อันนี้หนูได้มาเป็นแบบนี้นะ เออมันเป็นอย่างนี้นะคะลูกค้า เหมือนมันบุบเข้าไปนะ อืม พระรอดองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระพิจิตรเม็ดแตงนะคะพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้านี่นะคะพระพิจิตรเม็ดแตงพร้อมเรียมนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้สามร้อยห้าสิบบาท สวยๆกันเลยนะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็น ปกลูกยอนะคะกำแพงเพชรนะพร้อมเรียมนี้นะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ปกลูกยอกำแพงเพชรนะคะนี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระสมเด็จอรหังนะคะเป็นหลวง ปู่ทองวัดราชโยธานะคะสวยๆเลยนะ นี่นะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะ รายการที่สิบนี้เป็นพระหน้าปกนะคะ ธาราวดีกุเมืองไพรนะคะ พระหน้าปกธาราวดีกุเมืองไพรนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้านี่นะสวยจริงๆนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดอันนี้เป็นเขี้ยว เขี้ยวหมูนะคะเขี้ยวหมูนะ เออ เขาบอกว่าเป็นเขี้ยวหมูอ่ะ เอออันนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทท่านใดชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ อ่ามันเป็นอย่างนี้นะ สามร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองเนาะ รายการที่สิบสองนี้เป็นตะกรุดนะคะเป็นหลวงพ่อทบลงรักจุ่ม ลงรักจุ่ม เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตะกรุดหลวงพ่อทบ ถักเชือกจุ่มรักนะคะ อ่า นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นทองแดงทองแดงหนูก็ดูไม่เป็นอ่ะอ่าเนี่ย อืม ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า อ่าอันนี้ยาวห้านิ้วนะ ยาวห้านิ้วหนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะถักเชือกจุ่มรักนะสามร้อยห้าสิบบาทสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสวยๆเลยนะ ยาวเด้อ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะ รายการที่สิบสามนี้เป็นตะกรุดมงคลโสรส เอิมตะกรุด โสรสมงคลหรือมงคลโสรสนี่นะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะยาวสี่นิ้วนะคะคุณลูกค้านี่นะ เอ่อ อ่าอันนี้หนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะตะกรุด โสรสมงคลมงคลโสรสนี่นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่านใดสนใจโทรก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะวันนี้พูด ไออย่างบ่ฮู้ว่ากลับไปกลับมางงง <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่เนาะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นตะกรุดพอกครั่งนะคะพอกครั่งนะวัดตาโนดหลวงนะคะ ยาวสี่นิ้วนะองค์นี้เออองค์นี้อันนี้นะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ตะกรุดพอกครั่งวัดตาโนดหลวงนะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบห้านี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ยิ้มนะคะวัดเจ้า วัดเจ้าเจ็ดอยุธยานะคะ นี่นะคะ เห็นกันไหมเห็นชัดไหมคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ รูปถ่ายนะรูปถ่ายหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดอยุธยานะคะสามร้อยห้าสิบบาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะอุ้ย เงี้ยกระปุกมาเต็มนี่เดี๋ยวก่อนนะ สุดท้ายนะคะ ของ อี พี ที่สามร้อยสิบเก้านี้นะน้องแนทตี้พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูน สี่ห้าเจ็ดสามห้า ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ